ขอช่วยทำให้ฉันมั่นใจ ว่าเธอคือคนนั้น ที่ฉันรอ ไม่รู้ต้องทนอีกนานเท่าไหร่ ไม่รู้ต้องรออีกนานแค่ไหน ไม่รู้เลยจริงๆว่าควรทำเช่นไร เธอ
เก็บใจไว้ในลิ้นชักคงไม่เจอแล้วรักแท้ เบื่อกับความปรวนแปร มันไม่แค่และไม่หวัง มันเหมือนคนชินชา ไม่มองไม่ฟัง และแล้วก็มีเธอเดินเข้ามา เข้ามาคนในลิ้นชักที่ปิดตายเพราะรักเรา ให้อภัยใจเมาเมา มาแบ่งเบาที่ฉันลา มาสนใจใยดี คนที่ไม่มีค่า ให้รู้ว่าตัวเองยังสำคัญ เก่งมาจากไหน ก็แพ้หัวใจอย่างเธอ เมื่อไรที่เพลอยังนึกว่าเธออยู่ในฝัน ยังมีหรือ รักแท้ที่เคยสอหา มานานวันนี้เป็นไงเป็นกันจะรักเธอ อย่าทำให้ฉันหลง บอกมาเลยตามตรง นี่เรื่องจริงหรือฉันเพ้อตอนนี้ยังพอทำใจ ถ้าสิ่งที่ได้เจอ คือฝันคือละเมอและไม่จริง
มีเรื่องอะไรเยอะแยะหมดเลยนะ
ขอบคุณกันใหม่แล้วกัน ออกมาคืนนี้ฉันไม่ได้ตั้งใจมาเที่ยว ออกมาคนเดียว มาตามหาคนที่ห่างไกล แต่ว่าไม่รู้ เลย ว่าเธออยู่ไหน หรือเธอจะอยู่กับใคร ในคืนนี้ มาอยู่ตรงนี้มาร้านที่เธอมาประจำ โอ้แม่งามคำขอแค่พบเธออีกสักครั้ง อยากบอกให้รู้คิดถึงเธอ จากกันคืนนั้น เธอเอาหัวใจของฉันติดมือไปด้วย มีใจหนึ่งดวง มันคิดไปไกลกว่านั้น อยากเปลี่ยนความรักชั่วคราวเปลี่ยนความสัมพันธ์ชั่วคืนเปลี่ยนเป็นรัก ที่ยั่งยืนกับเธอตลอดไป
วอนเฝ้าวอนแสงตะวัน ขออย่าพลันเรือนดับจากฉันไป อยากจะบอกว่ารักรักเธอเธอได้ยิน หรือยังฟังสิฟังว่ามันมากร้นเท่าไร ต่อให้วันที่ฟ้า พรากเราให้จากกันไกลแสนไกลกลางหัวใจฉันยังมีเธอคนเดียว ไม่รู้ว่าถึงวันนั้น จะคิดถึงกันบ้างไหม แต่ถึงอย่างไร ฉันคิดถึงเธอ
ครับขอบคุณมากครับ ไม่ก็ได้ขึ้นเวทีใหญ่
พี่ หลอกอะไรผม คืนนี้ใช่ไหมก็เดี๋ยว สักพักเขาคงเดินขึ้นมานะผมกล่าวพลางๆเลยแต่เพราะว่าไม่ต้องการให้เป็นพิธีการก็เลยก็เรียนนะฮะในหัวใหญ่ของผมก่อนนะครับพี่ดำรงศักดิ์นะครับประธาน ที่ปรึกษาใหญ่เลย นะครับก็อันนี้เลยครับแล้วนี่อีกคนที่ตามมาคือพี่สุชาติเพชรชัยนะครับที่ปรึกษาสภาทนายความขอบคุณพี่ชวราครับที่ปรึกษาสภาทนายความนะครับแล้วก็น้องก๊อตนะครับที่ปรึกษาสภาทนายความแล้วก็ คณะทำงานไม่ว่าจะเป็นน้องเอมนี่เลขาสดสวย นี่น้องจูนนะครับนู่นน้องทันในฝ่ายวิชาการเนี่ยตอนนี้ผมพาออกไปเรือนจำเดี๋ยวจะให้ไปอยู่เรือนจำไม่ใช่ไปให้ความรู้เขานิดนึงแต่ลองผมเอาแบบง่ายๆนะลองคิงนะแล้วก็นี่น้อง โอ้ยน้องเอ็ม เดี๋ยวมองหน้าก่อนครบยัง ปู้โอ้ปู้อยู่ไหนปู้ออกมาแล้ว อ๋อน้องเอ็มมันนี่ผบ.ทบ.มาด้วยมาเป็นคณะกรรมการหน่อยนะนิดนึง ก็ขออนุญาตเรียนท่านอันนี้พี่ปรางที่ปรึกษาโอ้ยไม่มาได้ยังไงเนี่ยพี่สาวที่น่ารักของเรา นะครับผมนี่ผมน่าจะครบอ๋อที่ชวราพี่วิทย์นี่ก็ที่ปรึกษาโอ้วันนี้แกออกงานแกบอกว่า เขาบอกว่าบอลไม่ต้องจ่ายเยอะเดี๋ยวที่เหลือพี่จ่ายเองวะคือล้อเล่นพี่ล้อเล่นก็ครับขออนุญาตเรียนนะก็อันนี้ผู้โสนี่หมดแล้วที่เหลือก็จะต้องเป็นเรียนท่าน ท่านประธานนะครับ ท่านประธานคณะสมทบนะครับท่านพี่วิภานะครับพร้อมคณะเลยนะครับขอบคุณมากเลยโต๊ะนี้โต๊ะ ผู้สมทบนะครับผม เอาไม่ได้อยู่ไม่อยู่โต๊ะสมทบเหรอ ไม่อยู่โต๊ะสมทบเหรอ
วันนี้เปลี่ยนหัวโขนค่ะ เป็นหลังบ้านประธานสภาทนายความจังหวัดชุมพรค่ะ
ครับก็เลยต้องเรียนท่านคณะผู้ประสานสมทบนะครับผมนำโดยพี่วิภานะครับท่านประธานที่น่ารักที่สุดในมากอีกคนนึงคือท่านปรินนะฮะพี่ปรินนี่จริงๆเป็นมานานแล้วจนแกบอกว่าจะไม่เป็นแล้วเนี่ยพี่ปรินนอกนั้นก็ แมนยูนะแมนยูอาจจะถอดใจแต่ว่าแกยังเป็น ที่ปรึกษากับน้องๆอยู่นะครับก็แล้วก็เป็นรุ่นใหม่มาทั้งนั้นเลยนอกนั้นก็เป็น พี่ชอนนี่จะมารุ่นหลังจากภรรยาผมนิดนึงพี่ปูนะแล้วก็ พี่ปูที่โพธรสนี่รู้จักนะเป็นแฟนของพี่วิบูลย์ กับผมนี่รู้จักกันมานานแล้วตั้งแต่สมัยพ่อก็อยู่ทั้งคู่เลยแล้วก็ท่านพี่สมมิตรนะครับแล้วก็ล่าสุดน้องใหม่คนนี้พูดอย่างใหม่นี่พูดอย่างใหม่แล้วก็จะคนจะรักนะครับแต่ถ้าพูดอย่างบอลที่บางทีคนเกลียดยิบไปแต่คนเกลียดก็ยังน้อยนะครับคนรักผมยังพอมีบ้างนะครับผมก็อีกนิดนึงแล้วก็ทักทายเพื่อนพ้องน้องพี่ทนายความทุกคนนะครับผมตรงนี้อ๋อขาดนู่น เด็กพี่ปางนะครับเด็กพี่ปางซึ่งแกเกษียณแล้วพี่แมวนู่นตั้งใจมานั่นนะครับ อดีตผู้จัดการธกสนะครับแล้วก็ที่เหลือก็ น่าจะขอเป็นว่าทักทายกันว่าเพื่อนพ้องน้องพี่ทนายความนะครับผมก็จริงๆแล้วตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศแบบอบอุ่นจัดแบบเล็กๆแต่รักกันนะครับในเมื่อเราเล็กรักกันก็เลยพิธีการไม่มีก็เป็นพิธีเกินนิดนึงก็ว่า เอาเป็นว่าเนื่องในโอกาส ครบรอบนะครับซึ่งสิ่งที่ผ่านมาผมอาจจะผิดพลาดพลั้งไปประการใดนะครับก็ทิ้งไปซะผมขออภัยด้วยเดี๋ยวปีหน้าผมจะทำใหม่ ก็อาจจะทำให้ท่านเคืองคุณเคืองอีกสักครั้งหนึ่งอ๋อไม่ใช่ครับจะคิดแต่สิ่งดีๆนะครับก็คิดว่าที่มันผ่านมาผมทำอะไรผิดพลาดพลั้งไปทุกท่านนะครับผมขออภัยด้วยปีใหม่ผมตั้งใจจะทำให้ดีกว่าเดิมถ้าเกิดว่าตรงไหนที่มันไม่ดีผมก็จะพยายามทำให้ดีขึ้นนะครับอีกสักครั้งหนึ่งนะครับในโอกาสนี้เนื่องในวาระดิถีขึ้นปีใหม่ผมขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายซึ่งอยู่ในสากลโลกพร้อมทั้งที่ปกปักรักษาณที่นี้เวลานี้สถานที่ตรงนี้ขออำนวยอวยพรให้กับทุกท่านที่มาร่วมงานตรงนี้เวลานี้ขอให้ท่านมีแต่ความสุข ความเจริญคิดสิ่งใดให้สมความปรารถนา ขออนุญาตเปิดงานณบัดนี้ โอ้โหโอ้ง่ายๆแต่มันดีนะครับครับผมขออนุญาตนิดนึงนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติ โดยเฉพาะ ผู้อาวุโสและก็ ผู้สะสมทบของศาลเยาวชนและครอบครัว น้องๆทนายและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจะเป็นญาติโยมพ่อแม่หรือคู่สมรสของทนาย วันนี้ผมในฐานะที่ประธานที่ปรึกษาของ ประธานทนายชุมพรนะครับ ก็มีความรู้สึก ปลาบปลื้มยินดีที่จะมา กล่าวคำอวยพรปีใหม่ให้กับท่าน ในฐานะที่ผมเป็นทนายชุมพรมา50 ปีเมื่อกี้ก็นั่งคุยกับ ท่าน สมทบ ถึงลูกถึงครอบครัวปรากฏว่าทั้งโคตรง่าวสกุลเขาเนี่ยผมก็เคยเป็นทนายให้เขาช่วยเหลือเพิ่งมาเจอความจริงว่า พรรคพวกกันทั้งนั้น ฉะนั้น ในวันนี้เราที่เรามานั่งดื่มนั่งกินในบรรยากาศที่ดีงามตรงนี้ ผมก็ขออวยพรว่าทุกท่าน ที่กรากตรำทำงานมาปี 67 จาก 9 ไป 68 เนี่ยขอให้ท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพที่ดีและมีความ หวังความสำเร็จที่ตั้งใจไว้ตลอดไปนะครับสวัสดีครับ
ขอบคุณครับทนายความเนี่ยมันเป็นแล้วก็ถามว่าภาระหน้าที่หนักไหมหนักครับต้องทุ่มเทแล้วก็ต้อง เสียสละจริงๆนะครับถึงจะมาอยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้ยังรักษาไม่หายเลยเจ็บตัวเยอะ <laughs> นี่ครับพี่สุชาติครับขอจริงๆพี่สุชาติครับผมครับ
ก็กราบสวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ ก็ ปีใหม่ก็ขอให้ทุกท่านประสบ ความสำเร็จนะฮะ ในหน้าที่การงานทุกอย่างสุขภาพแข็งแรงนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนา ทุกประการครับขอบคุณครับ
โอ้ยังมีอีกครั้งหนึ่งโอ้ไม่ธรรมดานะเนี่ย ลูกชายจัดให้เลยเนี่ยพอพ่อพูดปุ๊บทันทีเลยนะครับก็
ประธานผู้พิพากษาสมทบ ศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชุมพรขึ้นมามอบทุนการศึกษาให้กับ บุตรของทนายความนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณท่านผู้พิพากษาสมทบทุกท่านที่
ทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชุมพรครับ
อันนี้
เรียนที่ไหนอะไรทำอะไร
หนูเรียนอยู่ที่โรงเรียนบ้านเขาทะลุค่ะ
ขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้พิพากษาสมทบศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดชุมพรและคณะได้มีโอกาสร่วมถ่ายภาพด้วยกันนะคะ สวัสดี
บันทึกภาพครับ
สวัสดีค่ะ
เอาลูกสาวยืนคู่กับแม่หน่อยแล้วก็อันนี้ อ๋อ นี่เป็นไลฟ์สดตายแน่กลับไปตายแน่
ไม่ใช่
เอาไม่เอาแล้ว บันทึกภาพ เป็นทนายความที่วัวไปชนอยู่นะครับ พี่เอ็มพี่ทนายเอ็มครับ ทุนการศึกษาไม่ระบุว่ามีกี่ทุนนะครับตัวเลข คนเดียวยังไม่มีกำลังหาอยู่เอาครับ
ไทยเนี่ย ผู้รับทุนตรงนี้ นิดหน่อยเพราะบ้านเขาก็ฐานะดีอยู่แล้วเนี่ย ขอให้มันเรียนดีๆมีความ ก้าวหน้าในการศึกษาแล้วก็ ชูเชิดชูสกุลไอ้ไข่เนี่ย ให้ยิ่งใหญ่ขึ้นใหญ่ไข่ใหญ่น่ากลัวนะครับ แค่นี้ครับ
พี่ชวลา ขอเชิญบนเวทีครับมอบทุนการศึกษานะครับ พี่นารามีทั้งหมดรู้สึกว่ามีน้อยไปหน่อยนะครับ
แล้วเมียกี่คนเมียกี่คนเมียกี่คน
อย่าให้พูดเลยเมียกี่คน โอเคครับเชิญทั้ง
ทนาย มาประจำที่สภาทนายความจังหวัดชุมพร นะครับ สดๆร้อนๆ
สวัสดีครับ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ และก็ท่าน ผู้พิพากษาสมทบ และก็ท่าน ประธานสภาทนายความจังหวัดชุมพรนะครับ กับผมก็ ทนายสถาปัตย์ผมมานะครับ ก็เพิ่งมา ได้สดๆร้อนๆเลยครับ
มาจากไหนครับหรือว่ายังไงครับ
ก็มาจากกรุงเทพครับมาอยู่ชุมพรครับ
อ๋อก็ ครับเดิมมาเป็นคนที่ไหนครับ
เป็นคนชุมพรอยู่แล้วครับ
ชุมพร อ๋อโอเค
ครับ
ก็ยินดีนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
สภาทนายความจังหวัดชุมพรยินดีต้อนรับนะครับ
ครับใช่ครับ ครับ
คิงก็ตื่นแต่เช้าเลย ไม่ได้คุยกับลูกนะคุยกับกิ๊ก ทนายกิ๊กครับตกใจ <laughs> อย่าตกใจรู้ยังรู้ไม่ทันอยู่อ่ะโอเคตื่นเช้าขึ้นแล้วนะเรานะตั้งแต่มีลูกนะรู้จักรับผิดชอบครอบครัวนะเป็นตัวเป็นตนนะมีลูกมีเมียแล้วนะอ่ะโอเคต่อไปตั้งใจทำงานนะ <laughs> โอเคขออนุญาตมอบครับ
มีกี่คนครับคนนี้ คนเดียว
The only thing that I want is to be with you and watch the sunrise. And nothing more that I want than to touch you, see it through in your eyes. The only thing that I want is to be with you and watch the sunrise. And nothing more that I want than to touch you, see it through in your eyes. The only thing that I
หมดเทส1 2 3หมดเลส1 2 3ขอเชิญทุกท่านนะครับ
หาน้องหวังประคองความฮักให้สดใส อยากแต่น้องคนดีก็เห็นใจหรือพี่อายยากจน คนบ่มี
อายจะหาเงินทองไปขอแต่งค่าดองเพลงอายพร้อมจะไปขอ ให้น้องคนดีตั้งตารอน้องจะรอวันนั้นวันวิวาห์